จ่ายใดๆเลยนะคะ เข้าได้เอาไว้ดูแนวทางได้นะคะ ตัวดูดเงินเลยแม่ฮานอยใช่ฮานอยช่วงนี้ดูดเงินเก่งมาก ล็อกเปล่าไม่รู้แต่จริงๆแล้วมันไม่ถูกแล้ววะ จะไปโทษล็อกก็ไม่ถูกเราไม่ถูกเนาะ ยาก มาตัวลูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมาตัวเจาะตัวที่เราฟันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะโผล่มาเลย อืมยาก นะคะ อ่ะ เจไปเที่ยวไหนคะ อ่า มาที่โรงงานนะคะตอนนี้เดินทางมาที่โรงงานมาดู ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ซึ่งทางอา ทางโรงงานได้เสนอเจได้ทดสอบอาตัวเซรั่มเอาบอกบอกเลยก็แล้วกันเป็นตัวเซรั่มนะคะ ทดลองสูตรมาสามครั้งแล้ววันนี้ก็เลยมาที่โรงงานที่ผลิตเซรั่มเลยก็มาทดลองแล้วก็มาดูว่าตัวไหนจะเพิ่มตัวไหนอยากใส่เข้าไปในเซรั่มนะคะอ่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ขออนุญาตแจ้งเลยนะแม่เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีตัวเซรั่มออกมาเป็นเซรั่มแปดแปดแปด Glow แปดแปดแปด Glow เซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มทองคำนะคะเป็นเซรั่มทองคำนะคะอ่ะสวัสดี สองพันหกร้อย ท่านนะคะเดินทางปลอดภัยตอนนี้กำลังเดินทางกลับ แล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ มาสระบุรีค่ะมาสระบุรี สระบุรีนะคะมาที่โรงงานผลิตเซรั่มแล้วก็เป็นโรงงานตัวเดียวกันที่เจ๊ทำสบู่ก็คือสบู่ฟองมนตาที่หลายๆคนเคยเอฟ นะคะที่หลายๆคนเคยเห็นนะคะวันนี้ก็เลยมาดูตัวเซรั่ม นะคะ อืมเซรั่มเนี่ย ทดสอบมาประมาณอ่าจะเป็นเดือนแล้วนะคะอ่าทางอ่าทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ส่งมาให้ทดสอบทงให้มาลองใช้รู้สึกว่ามันยังไม่ work ก็เลยมาวันนี้ก็เลยมาที่โรงงานเลยมาลองดู มาลองศึกษาดู นะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีนะคะมีแน่นอนไม่น่าจะนะคะมีแน่นอน นะคะชื่อเซรั่มเราตั้งไว้แล้วนะคะเป็นแปดแปดแปด Glow Serum นะคะเป็นเซรั่มทองคำนะคะ ตอบโจทย์เลยก็คืออยากจะเซรั่มที่จะทำเนี่ยอยากให้ตอบโจทย์นะคะคนไทยพูดตามตรงนะคนไทยอ่ะ นิยมผิวขาว นะคะนิยมผิวขาวคนไทยอยากผิวขาวแต่บางครั้งการผิวขาวไม่ได้แปลว่าสวย นะคะ ได้รับทองคำแล้วค่ะ บอกเลยว่าใส่แหวนทองให้เลยไม่มีอะไรนะ แต่ก็รักเจค่ะเป็นกล่องสุ่มนะตัวเองคนที่เขาได้ทองก็มีนะ อ่ะ ก็คนไทยอ่ะพูดตามตรงนะชอบจะนิยมชอบผิวขาวใครๆก็อยากผิวขาวคิดว่าอุ๊ยผิวขาวแล้วดูมีออร่าผิวขาวแล้วสวยผิวขาวแล้วดูดีจริงๆแล้วตามความคิดเจนะคนเราผิวขาวไม่ได้แปลว่าสวยเสมอไป บางคนขาวก็ไม่เห็นว่าจะสวยถูกต้องไหมหนึ่งเลยเซรั่มที่ทำเนี่ยไม่ถามว่าใช้แล้วขาวไหม ก็ในระดับหนึ่งแต่อยากให้เน้นในเรื่องของความเนียนมากกว่า นะคะคนเราอ่ะชอบมองว่าอุ๊ยหน้าฉันจะต้องขาวหน้าฉันจะต้องขาวเท่านั้นฉันถึงจะสวยจริงๆไม่เกี่ยวตัวเองนะบางครั้งคนเราขาวก็จริงแต่ขาดความหนึ่งสิ่งหนึ่งก็คืออะไรคือความเนียน คือความเนียนความความเนียนความแบบความละมุนนึกภาพออกมาว่ามันต้องเนียนขาวอย่างเดียวไม่ได้ต้องเนียนด้วยรูขุมขนต้องเนียนต้องกระชับต้องใส นะหน้าต้องเนียนต้องใสถึงจะดูมีออร่าเออเธอเคยเห็นดาราไหมบางคนเขาก็ไม่ได้ขาวนะแต่เขาเนียนเขาใส นะ เอออะ โอเค สองพันสองร้อย ท่านตรงนี้นะลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดสามารถกดเข้าได้เลยนะกล่องสุ่มยังไม่มีค่ะแม่กล่องสุ่มเรายังไม่ได้เปิดให้นะคะสำหรับวันนี้น่าจะเป็นรอบเย็นหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอดูอีกทีหนึ่ง นะคะ อ่ะฝาก add ไลน์ด้วยนะใครอยากเข้ากลุ่มตอนนี้เข้าได้เลยช่วยดูของให้หน่อยค่ะสั่งตั้งแต่วันที่ห้าแล้วยังไม่ได้รับของเลยทักซ้ำได้เลยค่ะแม่ของหนูว่าใครที่สั่งของมากับทางเพจหนูนะ พูดได้เลยถ้าเกินสามวันแม่ทักไปได้เลยขอเลขพัสดุตามของได้เลยสามวันร้านหนูไม่เกินสามวันลูกค้าได้รับของ นะคะสามวันแต่ถ้าของหมดหรืออะไรเดี๋ยวมีแอดมินโทรแจ้งแน่นอนค่ะไม่เงียบนะเราจะไม่เงียบถ้าเกินสามวันแม่สามารถทักข้อความไปทวงไปถามไปสอบถามได้เลยว่าเอ้ยน้องทำไมมันถึงนานจังสามวันแล้วถ้าเกินสามวันหลังจากการสั่ง นะสามารถทัก inbox เข้าไปหาแอดมินได้เลย นะคะ โอเคนะ เออโอเคนะ อ่ะ ขอบคุณมากค่ะอุ้ยแมลงวันเข้ารถมาได้ไงเนี่ย ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดสามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยนะกลุ่มฟรีแนวทางฟรีอ่ะพิมพ์พร้อมเลยเดี๋ยวหนูให้ cap หน่อย นะคะเดี๋ยวให้ cap หน่อย ว่าไงเอ่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ น้ำอ่ะ อ่ะ เออโอเครู้เรื่องพร้อมแคปเลย ไม่ต้องตามแม่หนูพูดตรงๆฮานอยช่วงเนี้ยหนูไม่หนูไม่แม่น นะคะหนูพูดตามตรงเลยฮานอยช่วงเนี้ยหนูไม่แม่นเลย พูดแม่นก็คือบอกว่าแม่นไม่แม่นก็คือบอกไม่แม่น นะคะไม่อวย ไม่อวยยศนะคะ ตายคือตายบอกตรงฮานอยช่วงเนี้ยตาย ตายมาก อ่ะดูเป็นเพียงแนวทางชอบตามไม่ชอบผ่าน ใครแคปแล้วกดเก้าได้รับของแล้วเขาไวมากสินค้าร้านเจจริงๆแล้วสินร้านเราไวนะแม่หนูพุ่งตรงหนูส่งของวันต่อวันหนูไม่เคยเอาของมาดองสาเหตุช่วงเนี้ยที่ช้าหนูพูดตามตรงนะสาเหตุที่ช้าคือช่วงเนี้ยออเดอร์ร้านหนูเยอะมาก นะคะออเดอร์ร้านหนูเยอะมากปกติอ่ะเอ่อคืออย่างไวๆเลยนะวันหนึ่งหนูได้รับออเดอร์วันหนึ่งอะสามพันกล่องห้าพันกล่องคือตั้งแต่มีกล่องสุ่มอะ แม่วันหนึ่งเกือบหมื่นกล่องเพราะฉะนั้นแล้วเวลาหนูหนูหนูพูดตามตรงนะใครแคปแล้วกดเก้านะคะ เวลาหนูแพ็คออเดอร์ไปอย่างเงี้ย คือร้านหนูหนูมีอาหนูมีเลขพัสดุเลยทันทีว่าหนูปริ้นมาออเดอร์เลยอ่าขนส่งมารับของปุ๊บไปยิงได้เลยยิงแบบสบายๆเลยนะคะแต่สาเหตุที่ช้าหนูว่าอาทางขนส่งน่าจะยิงไม่ทันเพราะว่าหนึ่งมันเยอะแล้วก็อาสาขาที่หนูใช้บริการอยู่เนี่ยหนูใช้บริการมาสองปีแล้วแต่คือสาขาเขาไม่ได้โตเป็นสาขาเล็กๆนะคะเอ่อ แล้วถามว่า แล้วทำไมเอ่อแล้วทำไม ไม่ย้ายสาขาไม่เปลี่ยนสาขาล่ะไปเออส่งเอาใช้บริการสาขาใหญ่ๆสิเออ ต้องต้องเข้าใจด้วยว่าบางครั้งหนูก็ใช้บริการกับเขามานานหนูเริ่มจากที่หนูออเดอร์วันละสิบกล่อง กับสาขานี้เมื่อก่อนหนูขายสามปีที่แล้วหนูขายของมาแบบว่า สามปีที่แล้วหนูขายของเนี่ยหนูพูดตรงๆหนูได้วันละห้าสิบกล่องได้วันละร้อยหนูก็ใช้บริการเขาแล้วมาทุกวันนี้ออเดอร์หนูหลักหมื่นอย่างเงี้ยหนูก็ไม่อยากทิ้งเขา เพราะว่าหนูพูดตรงพนักงานขนส่งเขาก็ได้จากหนูด้วยอืมหนูสามารถไปหาขนส่งที่ใหญ่ๆที่เขามีบริการที่ดีแล้วก็ยิงของให้กับหนูไวมากหนูสามารถทำได้แต่หนูไม่เอาเพราะว่าหนูใช้บริการเขามานานพูดตามตรงของก็เลยอาจจะช้านิดหนึ่งแต่ลูกค้าไม่เกินสามวันจริงๆไวสุดคือสองวันวันเดียวเนี่ยนะแต่คือต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงนี้ออเดอร์มันเยอะมันก็เลย นิดหนึ่ง นะคะสู้ตายทุกวันค่ะเจสักวันต้องเป็นของของเราค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากค่ะ โอเคนะใครอยากเข้าเข้าได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายมาจะเป็นกลุ่มฟรีนะ เป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ คืออย่างก็ อ๋อ มีน้ำใจกะอ๋อ เพิ่นที่มีน้ำใจแท้เจ๊ฟองเบียร์รอกล่องสุ่มรอได้เลย เสื้อสวยไหม ไม่เคยใส่เลยนะ เออไม่เคยใส่เลยน้องน้องก็ซื้อมาให้บอกอีเจ๊มึงแต่งตัวบ้านนอกคอกนา ดอกตุงตังก็มี ตุงตังก็มีอีห่ามึงแต่งตัว จริงๆแล้วเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งตัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแต่งตัวเก่งมากนะคะเพราะว่าต้องสวยอยากได้ผัวรวย นะคะ